สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังเจอเนื้อคู่เข้าแล้วนะคะ ซึ่งสัญญาณนี้นะเป็นสัญญาณที่คุณจะรู้สึกเบาสบายนะคะ รู้สึกว่าโอ้ไม่ต้องพยายามเลยอะ่ะ คุณรู้ไหมสัญญาณนั้นก็คือเราเจอคนที่เขายอมรับในตัวตนของเรานะคะ ตัวตนของคนคนหนึ่งเนาะในมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมันจะโอ้มันมีเรื่องเยอะนะ ทั้งนิสัยใจคอคำพูดคำจา วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์เนาะการแต่งเนื้อแต่งตัว เอ่อหรืออะไรอีกการเข้าสังคมของคุณอาชีพของคุณ วิถีชีวิตของคุณความเป็นอยู่ของคุณ นะคะ อันนี้คือคือตัวตนของเรา เวลาเราโกรธเราไม่สบายใจเราเศร้าเรามีความสุขเรามีความทุกข์เราแสดงออกกับสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นยังไงแล้วเขารับได้อะเขารู้สึกว่าการอยู่กับคุณเนี่ยคือทำให้เขา เติมเต็มตัวเขาเองด้วยมีความสุขมากๆด้วยอย่างเงี้ยเรากำลังเจอเนื้อคู่นะคะเรากำลังเจอคนที่ใช่มากๆครูเกตมองว่าคนที่ใช่เนี่ยเขาต้องมาในรูปแบบของความเบาสบายความสงบใจความสงบสุขคุณได้เป็นตัวของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะคะ คืออะไรที่เป็นคุณน่ะเขาโอเคหมดอะ <laughs> ดีไหมอย่างนั้นคุณนี่เหมือนกับโอ้โหคนที่โชคดีมากนะคุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะแล้วเขาก็แบบโอ๊ยมารักมาหลงในความเป็นคุณแบบเนี้ย เสียงหัวเราะของคุณอย่างเงี้ยชอบมากอ่ะบางทีบางคนอาจจะมาหลงเราที่เสียงของเราอ่ะบางคนอาจจะมาหลงเราที่เราร้องเพลงเก่งอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะมาชอบเราที่แบบเราเป็นคนทำงานเก่งเราเป็นคนที่อัธยาศัยดีเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยแล้วยิ่งแบบเขามามาชอบมารักในสิ่งที่คุณเป็นด้วยเนี่ยโอ้อันเนี้ยครูเกตมองว่าเหมือนกับ เป็นความโชคดีของเราอย่างหนึ่งเนาะเราไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะมากจากคนที่เคยเป็นคนหัวเราะเสียงดังนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอมาได้แฟนเธออย่าหัวเราะเสียงดังสิฉันไม่ชอบฉันอายคนอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้เป็นไงเขามาเปลี่ยนธรรมชาติของเราเลยอะนะคะอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ครูเกตมองว่าสบายใจเลย จริงไหมหรือว่าเราเป็นคนที่แบบอยู่กับคนเยอะๆแล้วเรามีความสุขเราเป็นคนที่ friendly กับผู้คนเราเป็นคนที่ยิ้มเก่งอัธยาศัยดีแต่พอได้แฟนมาแฟนบอกว่าฉันไม่ชอบเลยอะเวลาที่เธอไปคุยกับคนนั้นคนนี้ฉันไม่ชอบ <laughs> แบบนี้แสดงว่าเรากำลังได้คนที่ เขาไม่ได้ยอมรับในตัวตนของเราถูกไหมคะเขาอยากจะให้เราเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบนึงซึ่งถ้าเกิดว่าการเปลี่ยนเนี่ย มันเป็นการทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์รู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยอย่างเงี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่นานๆไปเนี่ยมันก็จะไปกันไม่รอดเพราะว่าเอ่อมันฝืนถูกไหมมันอึดอัดมันรู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมันรู้สึกว่าโอ้โหเราอยู่ในพื้นที่เหมือนกับ <laughs> ฉันต้องพยายามทำอะไรมากๆสักอย่างหนึ่งเพื่อให้อีกคนหนึ่งมีความสุขอันนี้ไม่แฟร์แล้วนะคะ ใช่ไหมความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมันต้องแฟร์ มันต้องแบบว่าเฮ้ยเจอกันครึ่งทางได้หรือว่าฉันยอมรับในสิ่งที่เธอเป็นได้ฉันยอมรับข้อเสียของเธอได้ เนาะเคยมีกูรูความสัมพันธ์ท่านหนึ่งพูดเอาไว้ว่า คนที่ใช่เขาจะยอมรับในสิ่งที่เป็นข้อเสียของคุณได้ เนาะแล้วเขารู้สึกว่าข้อเสียนั้นก็ชิลชิลสำหรับเขามาก <laughs> เขาไม่ได้ถือเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเลย เขาชอบซะอีกที่แบบบางทีคุณมีข้อเสียอะไรบางอย่างที่มันเออน่ารักดีตลกดีหรือไม่ก็แบบเออ ด้วยความรักที่เขามีต่อคุณนะบางทีข้อเสียอะไรบางอย่างที่มันไร้สาระเขาจะมองข้ามนะคะเขาจะพยายามขยายข้อดีของคุณให้มันใหญ่ขึ้นเนาะอยู่กับคนแบบนั้นนะคุณจะสบายใจมากมันเหมือนเจอเนื้อคู่เลยนะ ลองสังเกตไหมคนที่เราอยู่ด้วยสบายใจอ่ะ เขาจะพยายามที่จะดึงข้อดีของเรามาพูดแล้วแบบขยายมันขยายมันขยายมันให้คุณรู้สึกชุ่มฉ่ำหัวใจให้คุณรู้สึกว่าอยู่กับคนคนนี้แล้วคุณได้แสดงศักยภาพ เนาะอันเนี้ยการเจอเนื้อคู่ที่ใช่แนวคิดอะไรก็แบบโอ๊ยไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยไม่ขัดใจ บางทีคุณอาจจะแบบ อ่ะมีหน้าที่การงานกันคนละแบบนะคนละอย่างแต่ว่า เป้าหมายชีวิตของคุณที่คุณวางไว้เนี่ยเขาก็คอย support อยู่ข้างๆนะคะไม่ใช่ว่าเขาเมินเฉยเขาไม่สนใจเขาไม่เห็นว่าเป็นเรื่องของเขาอันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นแสดงว่า ไม่เป็นทีมเวิร์กเดียวกันถ้าเขารักคุณมากๆหรือคนที่เป็นเนื้อคู่เราเนี่ยเขาจะถามว่าเป้าหมายชีวิตคืออะไรอยากให้เขา support อะไรบ้างเขาช่วยเหลืออะไรได้บ้างบอกได้เลยนะเขายินดีไอ้อย่างเงี้ยคุณกำลังเจอคนที่ใช่มากนะคะคุณไม่รู้สึกว่าเหมือนมีคนนึงลากคุณ ไปข้างหลังอะมีแต่ผลักคุณไปข้างหน้าผลักไปข้างหน้าผลักไปข้างหน้าให้คุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมากขึ้นเนาะเจอคนแบบนี้โชคดีแล้วก็เปรียบได้เสมือนคู่ชีวิตนะคะะใครกำลังหาคู่ชีวิตอยู่นะลองหาคุณสมบัติแบบนี้ที่ครูเกรซพูดดูนะคะคุณจะกลายเป็นคนที่โชคดีที่สุดเลยและเป็นคนที่น่าอิจฉามากๆด้วยโอเคนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ